กลับมาลุยกันอย่างต่อเนื่องกับฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่สิงห์เจ้าท่าของเราเนี่ยบุกไปแซงชนะทางระยอง เอฟ ซี ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง ก็คว้า สาม แต้มกลับมาได้ และที่สำคัญนี่เป็นการชนะในเกมเปิดสนามไทยลีกในรอบ สี่ ปีอีกด้วย จริงๆนักเตะใหม่ที่ได้ลงเล่นในเกมแรกก็ต้องบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม
อย่างวิลเลียน โมต้า
ที่สร้างโอกาสยิงมากที่สุดในทีม ถึงแม้ว่ายังไม่มีสกอร์แรก แต่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี อย่างอิรฟานฟานดี้ที่ชนะดวลหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ชนะดวลลูกกาอากาศมากสุดในทีม
แล้วก็ชัยวัฒน์ บุราณที่สามารถตัดบอลและแย่งบอลคืนสูงสุดของทีม
อีกหนึ่งคนที่เพิ่งต่อสัญญายาวกับการท่าเรืออย่างธีรศักดิ์เผยพิมายก็ยังคงเป็นยอด super sub ของทีม ที่ลงมายิงทีเดียว สอง ประตูในช่วงท้ายเกม ซึ่งทางโค้ชอ้นรังสรรค์ก็คงรู้เป็นอย่างดีว่าควรจะใช้เจ้าต้นแบบไหนในช่วงนี้ ส่วนโปรแกรมนัดถัดไปของการท่าเรือก็จะเป็นแมตช์แรกที่เล่นในบ้านก็เจอศึกหนักอย่างเชียงรายยูไนเต็ดก็จะทำการแข่งขันกันในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้เวลา หนึ่งทุ่มตรง ถ่ายทอดสดทางทรูบอลไทยหนึ่ง
ในด้านความพร้อมของเกมนี้ภาพรวมก็ไม่มีใครบาดเจ็บหรือติดโทษแบน ทางโค้ชอ้นก็พร้อมจัดนักเตะที่ดีที่สุดลงเล่นตามที่ฝึกซ้อมในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ซึ่งทางวรวุฒิศรีสุภา ฟานปูโตส อิรฟานฟันดี้ โนบุรุชิมุระ วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ บดินทร์ผาลา แล้วก็วิลเลียมโมต้า ที่เป็นตัวหลักจากเกมแรกก็พร้อมลงสนามค่ะ รวมไปถึงทางตัวทีเด็ดยอด super sub อย่างธีรศักดิ์เผยพิมาย ที่พร้อมจะลงมาเปลี่ยนเกม ถ้าหากว่าเกมเนี่ยกำลังตื้อๆส่วนเกมกับเชียงรายก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่งานง่าย เพราะว่าพวกเขาชนะขอนแก่น สอง ประตูต่อศูนย์ ก็คุมเกมได้เบ็ดเสร็จ แถมเกมรับยอดเยี่ยมก็เปิดโอกาสให้ขอนแก่นเนี่ยยิงเพียง ห้า ครั้ง แล้วก็ตรงกรอบครั้งเดียว ส่วนนักเตะที่ต้องระวังของเชียงรายก็มีทั้งโรดริกินโยแข้งบราซิล วินเนียงตุน สิทธิโชคกันหนู รวมไปถึงยอด super sub ของเชียงรายจากเกมที่แล้วที่ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งอย่างชินวัตรประจวบมอน ซึ่งสถิติการพบกันของการท่าเรือแล้วก็เชียงราย หก นัดหลังสุดในทุกรายการ การท่าเรือก็ชนะ สาม เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง แต่ก็ต้องบอกเลยว่าประมาทไม่ได้เพราะว่าแต่ละเกมเนี่ยสูสีกันมากๆไล่เรียงมาจากปี สองพันยี่สิบสอง ในศึกไทยลีก การท่าเรือ เอฟ ซี เสมอกับเชียงรายยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ในปี สองพันยี่สิบสาม ศึก เอฟ เอ คัพ การท่าเรือ เอฟ ซี ชนะเชียงรายยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสาม ศึกไทยลีก เชียงรายยูไนเต็ดพ่ายกับการท่าเรือ เอฟ ซี สอง ประตูต่อสาม ปี สองพันยี่สิบสี่ ในศึกไทยลีก การท่าเรือ เอฟ ซี พ่ายกับเชียงรายยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อสอง และปี สองพันยี่สิบสี่ ในศึกลีกคัพ เชียงรายยูไนเต็ดพ่ายกับการท่าเรือ หนึ่ง ประตูต่อสอง ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมแรกในบ้านของพวกเราในซีซั่นนี้ แฟนๆสิงห์เจ้าท่าก็สามารถเลือกดูสินค้าของสโมสรได้ที่ช็อปของสโมสร ที่ปีนี้เนี่ยจัดเต็มมากก็มีทั้งหมวก กระเป๋าผ้า กระติกน้ำ แก้วพลาสติก แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ที่สำคัญเลยพิเศษสุดๆสำหรับผู้ถือตั๋วปีของสโมสรยังจะได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Member Card และลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Premium Card ในการซื้อของสินค้าที่ระลึกของสโมสร และที่พิเศษไปมากกว่านั้นสมาชิกตั๋วปียังได้รับส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการซื้อการ์ดนักเตะสิงห์เจ้าท่า ก็ติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้ที่เพจ Facebook มัสมั่นค่ะ ส่วนแฟนบอลคนไหนที่ซื้อบัตรเข้าชมผ่านช่องทางออนไลน์ไม่ทัน ก็สามารถซื้อได้ที่ตู้จำหน่ายบัตรเข้าชมที่สนามแพทสเตเดียมในวันแข่งขันตั้งแต่เที่ยงถึงสองทุ่ม และที่พิเศษมากๆในช่วงพักครึ่งก็จะมีการเปิดตัวสปอนเซอร์ทีมพร้อมกับชูเสื้อกันในสนาม ส่วนหลังจบการแข่งขันก็จะมีคอนเสิร์ตของลำไยไหทองคำก็ติดตามกันได้เลย เกมแรกในบ้านร่วมเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจทัพสิงห์เจ้าท่าของเราให้เต็มความจุของแพทสเตเดียมเพื่อทำให้กลายเป็นนรกของทีมเยือนกันนะคะ